สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี Toyota Camry ทั้งหมด เจ็ด คันนะคะ อยู่ที่บริษัทฮออโต้ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมแต่ละคันนะคะ แรกนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันที่สองนะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมานะคะ คันที่สาม Toyota Camry สองจุดห้า ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กิโลนะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันที่สี่นะคะ Toyota Camry สองจุดห้า คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คันที่ห้านะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ คันที่หกนะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid คันนี้เป็นปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน ไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ก็คันสุดท้ายนะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ หากลูกค้าทุกท่านชอบรถคันไหนสามารถทักข้อมูลสอบถาม ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ